พี่ตู่ค่ะกระแสตอบรับดีสำหรับ
ค่ะแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่4แล้วก็
ครับ
ได้ แจ๋วแซ่บเฟ่อร์นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่4แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆช่อง3ทุกคนเนาะที่แบบว่าให้การตอบรับดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
เราก็เลยจะได้จัดเรื่อยๆ
ใช่ฮะ ปีละหลาย ๆ ครั้งเนาะ
ปีละหลายๆครั้งเดี๋ยวปลายปีก็มีอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวปลายปีมีอีกทีหนึ่งครับผม
อย่างปีนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่หนุ่ม
ค่ะ ก็สำหรับครั้งที่4ครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีนักแสดงมาทุกวันเลยแล้วก็เนื่องจากใกล้วันแม่แล้วนะคะ
ใช่
ก็จะมีการเล่นเกมให้คนที่มาที่งานนะคะ ได้อาจจะมีของขวัญติดไม้ติดมือกลับไปฝากคุณแม่ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็จะมีร้านใหม่ ๆ ที่ไม่เคยออกงานกับเราเลยฮะมาร่วมงานกับเราครั้งนี้หลายร้านเลย
คือทุกครั้งเราพยายามที่จะสรรหาร้านใหม่ๆ
ใช่ครับ
มาเพิ่มเติม ไม่ใช่ว่ามาแต่ละครั้งแล้วก็ได้เจอแต่ร้านเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงอย่างของเนี่ยชื่นใจ by จอยนี่ก็มาครั้งแรกนะของพี่จอย
ใช่ของจอยลินก็มาครั้งแรกของน้องบัวก็มาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ
อย่าง feedback กับพ่อค้าแม่ค้าเขาได้กระแสตอบรับยังไงบ้างคะแบบช่วยเหลือเขายังไงได้บ้าง
โหอันนี้ชื่นใจอันนี้ต้อง
ชื่นใจ feedback ดีมากนะฮะ
นี่คุยกับพ่อค้าแม่ค้าตลอด
อย่างบางร้านเนี่ยอย่างบางร้านขนมหวานน่ะหมดไปหลายหม้อแล้ว แล้วก็อย่างไตปลาจินดาเขารีบมาให้ก่อนเขาบอกของเขาจะหมดแล้วเหมือนกัน
ก็พอรู้ว่าทุกคนมาแล้วขายดีขายหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ แล้ว
ก็ดีใจ
วันนี้มันคือวันพุธเนาะวันธรรมดา แต่คนมาเดินเยอะมากถือว่าโอเคมากเลยครับ
แต่คนเยอะมาก
เชื่อว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์น่าจะถล่มทลายเลย
ยังมีพื้นที่ว่างให้พ่อค้าแม่ค้ามาร่วมจอยกับเรา
ครับ ไม่มีแล้วครับ เต็มพื้นที่หมดแล้วครับเต็มเพราะเราจะประกาศล่วงหน้าสักพักใหญ่ๆเลย ก็จะมีร้านเข้ามา waiting list ไว้
เข้ามาจับจองกันใช่ค่ะ
เยอะเลยครับ
อย่างบางร้านแบบว่า อาจจะไม่ได้เป็นที่สนใจก็คือพอมางานนี้มี feedback กลับมายังไงบ้าง
feedback ดีมากครับอย่างหลายๆร้านเขาจองแบบเขาบอกเป็นไปได้เขาขอไปทุกครั้งเลยเพราะเขาบอกว่า feedback ดีมากดีกว่าหลายๆครั้งที่เขาไปที่อื่นอะไรเงี้ยฮะเราก็ดีใจที่แฟนๆคลับช่อง3เนี่ยให้การตอบรับดีมากครับ
อย่างร้านเหล่าดาราศิลปินล่ะครับเป็นยังไงบ้างอย่างพี่จอยมาครั้งแรก
ครับ
ใช่ค่ะคือของอย่างจอยกับบัวเนี่ยก็คือชวนมาคือเราก็จะหมุนเวียนนักแสดงเหมือนกันอย่างงานที่แล้วก็จะเป็นมิ้นท์
บัวก็มาครั้งแรกครับ ใช่ เป็นมิ้นท์มา
เนาะ เป็นของน้องเฟิร์สกับมิ้นท์ครั้งนี้เราก็เปลี่ยนหมุนเวียนเพื่อให้คนที่มาได้เจอกับนักแสดงของช่องหลายๆหลายๆคนมาค่ะ
เป็นเฟิร์สครับ ใหม่ๆบ้างใช่ครับ
ความตั้งใจแบบว่าเหมือนจัดปีละครั้งอันนี้ความตั้งใจเราอยากจะจัด
จัดปีละประมาณ3ครั้งครับ
สาม
ค่ะปี
3 ครั้ง
ครั้ง
นึงเราจัดประมาณ3ครั้งก็คือทุกๆ 4เดือนเพราะว่าเราต้องใช้เวลาเพราะเราต้องหาร้านใหม่ๆมาด้วยอะค่ะก็คือบางร้านเราไปกินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านเนี้ยอร่อยแต่เขาไม่เคยออกร้านเลยเราก็จะคุยกับเขาว่าแบบสนใจไหมมาออกสิแล้วก็เล่าคอนเซปต์งานให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีร้านใหม่ๆมาเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ อย่างโซนเราเองโซนมาวินเฟอร์ที่ผมคัดเมงมีประมาณ6ล้านของครั้งหน้าเนี่ยร้านเก๋ๆมาเพียบเลยที่เราคุยไว้เป็นร้านบ้านๆที่แบบไม่เคยออกงานเลยแต่เราไปจองเขาไว้เรียบร้อยแล้วเขาพร้อมยินดีมามาก
อืม อืม ร้านโซนของมาวินฟินเฟอร์ก็จะพยายามเราก็พยายามหมุนเวียนเหมือนกันค่ะเพื่อให้โอกาสร้านที่เขาอาจจะไม่เคยลองออกบูธว่าเอ้ยมันมีอีกช่องทางนึงในการที่จะแบบเพิ่มรายได้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับแบบนั้น
เป็นร้านที่มีชื่อเสียง
ยิ่งไม่มีชื่อเสียงยิ่งชอบครับชอบร้านที่แบบบ้านๆเลยชอบแบบนั้น
ร้านลับร้านลับ
ร้านลับร้านลับ
พี่วินต้องชิมเองทุกร้าน
ชิมเองครับ
เราชิมเองใช่
ต้องผ่านปากนี่มาก่อนแล้วว่าโอเค
อย่างนายเตี๋ยวเรือเนี่ยที่เขามาเนี่ยเราก็ไปกินที่ร้านเขาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอร่อย
อร่อยมากเข้มข้นมาก
แต่เขามีร้านอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่เคยออกบูธเราก็ชวนเขามาว่ามาออกบูธไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ลองมา
ใช่ อย่างไซโหล
ตบปากรับคำเลย
อย่างไซโหลบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยขายที่คลองเตยเป็นรถเข็นเลย
ตลาดคลองเตยเนาะ
แม่เป็นคนย่างหมูทำเกี๊ยวเองสูตรบะหมี่เขาจัดการเองหมดทุกอย่างแล้วซุปเขาเชงมากไปกินแล้วติดใจซื้อให้ตู่กินก่อนก็เลยไปหาเขาเลยสนิทกันรีวิวเขาบ่อยก็เลยบอกว่า
อืม ก็เลยชวนเขามา
ชวนเขามาเขารีบมาเลย
อืม
เขาเลยรีบมา
เราช่วยกระตุ้นยอดขายกับพ่อค้าแม่ค้า
รู้สึกดีมากครับยิ่งร้านเล็กๆที่แบบร้านข้างทางแล้วเขาได้มาร่วมโอกาสได้มาเปิดโอกาสเขาแบบนี้มันมีความสุขมากเลย
คือเขาอาจจะไม่รู้วิธีการ marketing หรือแบบไม่หาช่องทางไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เราก็แบบพยายามที่จะหยิบยื่น
มีความสุขที่ได้เป็นกระบอกเสียงให้ครับ
ช่องทางให้ อืม
ค่าพื้นที่แพงไหมคะ
ค่าพื้นที่แพงไหมไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงต้องเราคุยกับทีมการตลาดผมไม่เกี่ยว
<chuckles>
ผมเป็นคนจัดหาร้านมาผมร่วมงานเหมือนกันครับแบบนั้น
ฝากแจกแซมเปอร์หน่อยค่ะ
ได้ฮะอ่ะ ฝากแจ๋วแซ่บเฟ่อร์นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่12สิงหาคมนะครับที่ลานชั้น G นะฮะที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับมาได้เลยเดอะมอลล์และโซบางกะปิครับมากันเยอะๆนะครับ
แล้วล่าสุดที่เราเขาวี เจอ
ครับ
ที่มาวิน ที่ตู่บอก
อ๋อโซฮี
อ๋อ
โซฮีอา
โอ้โห จ้องตาไม่กระพริบ
รักมาก รักมาก รักมากตาที่ถลนบนเวทีแล้ว
แต่เขาก็สวยจริงๆแล้วก็น่ารักมากใช่ไหม
สวยจริง ถ้าตอบคำถามไม่ผิดคงได้ไปเจอเวทีแล้วแหละ ตอบคำถามผิดไงมีความสุขมากเมียก็น่ารักให้ไปด้วย โอ้โหตอนเขาบอกให้ขอแบบส่งเสียงผมก็โอ้โห อย่างเงี้ย
ไม่มันจะ
เข้าใจครับ
มีช่วงตอบคำถามเหมือนว่าให้เล่นทั้งฮอลล์ใช่ไหมแล้วก็แบบให้นั่งลงใครตอบผิดให้นั่งลงนี่เขายืนเกือบคนสุดท้ายท้ายๆอยู่นะ
คือยืนตลอดไม่ได้นั่ง
เสียดาย ไม่ถ้าตอบผิดนั่งลงไงฮะตอบถูกซะเยอะ
เออตอบถูก
เออ
เสียดายแค่ 3ข้อเท่านั้นงั้นได้ไปใกล้กันนั้นแล้ว
เออ
แต่แค่นี้ก็ฟินแล้วครับมีความสุขแล้ว
ขอพี่ตู่ยังไงคะว่าไปว่าอยากไปอะไร
ก็ตอนแรกทีมงานเขาติดต่อมาเฮ้ยเห็นคุณวินชอบสนใจไปไหมก็เลยบอกว่าตายแล้วถ้าจะไปแล้วไม่เอาเมียไปนี่ไม่รอดแน่นอนเลยที่รักเป็นเพื่อนเขาหน่อยสิอะไรเงี้ยชวนเมียไปด้วยเมียก็เลยไปอะไรอย่างงี้
อาการที่มาวินเขาเป็นยังไงคะพี่ตู่ตอนนั้น
โอ้โห
โอ้โห ก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
หุบปากไม่ลงเลย
ในมุมมองของภรรยาวันนั้น
ยิ้มไม่หยุด ยิ้มไม่หยุดแต่เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข
มีความสุขมากครับ ใช่สวยมากเลยครับออร่ามากเลยอ่ะ
ยังจำได้อยู่ใช่ไหมตอนนี้
โอ้ยติดภาพมันติดตาเลยอ่ะ
เออแต่สวยจริงๆ
โอ้ยเมียผมสิครับ
อยู่เป็นมาก
เวทีก็โอ้โหคนนี้ก็โอ้โห
เออเวอร์
อย่างเงี้ย หนักกว่าเดิมเยอะเลย
แล้วเวลาแบบว่าอยู่กับ เราพี่มาวินเขายิ้มกว้างขนาดนี้ไหม
โอ้โห
ตอนนี้ยิ้มให้ลูกซะส่วนใหญ่
เออ
ยิ้มให้ลูก
คิดถึงลูกกันเนี่ย เด็กอ้วน
แสดงว่าหลง
หลงมากครับหลงมากหลงแบบหลงไม่ไหวแล้วว่าหลงแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าการที่มีลูกแล้วแบบ มันมีความสุขขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบ
ตอนนี้เขาเริ่มอ้อแอไงเขาเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไร
มีปฏิสัมพันธ์กับ้เราแล้วอะครับ
ตอบโต กับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเขาเริ่มมองเห็นเราชัดเขาก่อนเขาใกล้จะ3 เดือนใช่ไหมคะเขาเริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วตอนเนี้ยเขาก็จะเริ่มตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ตอน่นี้การเลี้ยงลูกเริ่มคล่องขึ้นยัง
ก็
คล่องขึ้นครับแม่คุณแม่คล่องมากเก่งมากในการกล่อมลูกนอนพ่อนี่ยังไม่ค่อยได้พ่อเป็นฝ่ายหยิบของคอยเสิร์ฟของคอยอะไร
เวลาเรากล่อมลูกนอนแล้วแบบลูกก็นิ่งแล้วอ่ะเขาจะแบบมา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 เดี๋ยวเขาอุ้มมั่งพอไปอยู่กับพ่อบอกแง่ขึ้นมาอีกเราก็เอามากล่อมกล่อมกล่อมหลับเสร็จนี่ก็จะเอาไปอุ้มบอกเธอไม่ต้องอุ้มแล้ว
ก็แม่เขาก็อกแม่จะอุ่นเนาะอกพ่อมีแต่กล้ามอ่ะเอาหัวโขกป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็ มันไม่ใช่อ่ะแล้วมองหน้าแล้วก็ร้องเลยก็
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ชินใช่ไหมครับพี่มาวิน
แล้วแต่คือถ้าอุ้มแต่แรกแล้วเขานอนกับเราเลยเขาชินแต่ถ้าอยู่กับแม่แล้วส่งมาให้เราต่อเขาไม่ชินแล้วเพราะว่าจังหวะมันเปลี่ยน
อ่า
อ่
อะไรแบบนั้น
เออ
า
พี่วินเองก็ชีวิตเปลี่ยนเลยเวลาไปทำรายการอย่างเงี้ยการคิดถึงพี่ตู่แล้วก็ลูกเป็นสำคัญเลย
โอ้มากเดี๋ยวนี้ถ่ายรายการก็จะโทรหาลูกก็
โทรหาบ่อย
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็เลิกรายการเสร็จไม่มีอยู่กับเพื่อนไม่มีคุยงานเลยรีบกลับบ้านเลย
แล้วไม่รู้เป็นอะไรต้องโทรมาตอนให้นมอ่ะเธอฉันให้นมอยู่เธออย่าเพิ่งโทร
รีบกลับ
เวลาจะกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพี่ตู่ชอบอยากกระท้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการโทรหา
อ๋อ
ใช่ครับซื้อให้เมียซื้อให้เมียคิดถึงเมียตลอดเวลาคิดถึงลูก
เพราะตอนนี้อยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ค่ะแบบส่วนใหญ่เลยออกมาน้อยมาก
ใช่ ตอนนี้ก็ ทั้งคู่ครับทั้งคู่
โอ้เหอะทั้งคู
โอ้เขาก็เอาเรื่องเลยเขาก็หนักเลย
่ เพราะว่า กว่าจะมาก็
กว่าจะได้มาคนนี้เราหวังไว้เยอะมากครับ
ใช้เวลามาก นะ
เรียกว่ามีลูกเปลี่ยนชีวิตเลยได้
เปลี่ยนครับเปลี่ยนชีวิตผมเลย
โอ้โห
หน้าที่การงานทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยฮะดีขึ้นหมดเลย
เป็นลูกสาวนำโชค
นำโชคเพราะว่าแม่เขาดูดวงไงฮะว่าแม่เขาดูเลยว่าลูกเป็นงูเล็กจะมาเสริมพ่อ
ใช่ใช่ดูปีเกิดเขาว่าแบบจริงๆถ้าเกิดปีมังกรจะเสริมแม่แล้วถ้าเกิดปีงูเล็กจะเสริมพ่อแต่ก็ให้เสริมพ่อเขาไป
ใช่ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วครับพูดงานมาล้นเลยมาแบบ โห ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดเลยครับทำงานแบบ
ใช่
ถือว่าแบบ
งานเยอะมากค่ะ
โชคดีมากแบบถือว่าสวนกับกระแสเศรษฐกิจตอนนี้ที่มันหลายคนจะจัดงานน้อยแต่เราแบบเราโชคดีมากที่แบบไม่มีวันว่างไม่มีวันพัก
อืม อืม
ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามทุกอย่าง มีรายการอยู่ทำอยู่3รายการตอนนี้ฮะ
ใช่
แล้วก็มีงานอีเวนต์งานลูกค้างานอะไรเพจส่วนตัวอะไรเยอะ
มีเพจส่วนตัวอะไรอีกแล้วก็งานลูกค้า
อะไรที่รับทรัพย์ตั้งแต่ท้อง
สุดยอดเลยอะ
ตั้งแต่รู้ว่าตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มติด
พอเราเริ่มฝังตัวอ่อนนะแล้วพอเริ่มแบบฮอร์โมนขึ้นว่าติดอะแล้วหลังจากนั้นคืองานเยอะตลอดเลย
ปลายปีที่แล้วอะจากเงียบๆมาอยู่งานมาจากไหนไม่รู้มาปัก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 แล้วก็ยาวมาถึงปีนี้เลย
อืม อืม ใช่ค่ะ
ก็อย่างนี้ตอนนี้ก็ทำรายการด้วยฮะก็เที่ยวฟินกินฉ่ำไทยรัฐก็รายการติดผังเรียบร้อยอยู่ยาวเลย happy มากถือว่าโชคดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยฮะ
เขาเรียกว่าคอนเทนต์เราต้องเข้าหาเขาแต่ตอนนี้หลายๆร้านอาหารคือแบบติดต่อให้พี่วิน
ใช่ครับคอนเทนต์วิ่งเข้าหาตลอดครับ
มีคือตอนนี้แฟนเพจเราก็เยอะขึ้นเนาะ
ครับ
เราถ้าเกิดรวมทุกช่องทางเราน่าจะมีประมาณ 10 ล้านแล้วอะค่ะ
ว่า10 ล้าน 10 ล้าน ครับ
ก็จะมีคนคอยแนะนำว่าเออร้านเนี้ยดีนะเราก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วเราก็บางทีเราก็ตามไปชิมเพราะบางทีเราไปเราไม่ได้รู้จักทุกย่านอะบางทีเราต้องการคอมเมนต์พวกนี้แหละแล้วเราตามไปจริงๆนะคะคอมเมนต์มาหาเราได้
แล้วความดีใจคือไปถ่ายรายการต่างจังหวัดนะครับอย่างเทพกินชำอ่ะออกต่างจังหวัดทั่วไทยหมดเลย
อืม
ทุกร้านที่ไปรู้จักเราหมดเลยอ่ะเขารู้จักจริงๆหรือบางร้านเราแค่เดินผ่านเขาก็วิ่งตามมาเลยว่า ฝากของมาให้อะไรเงี้ย
อืม
มาทำให้เรามันฮิวใจมากเลยว่าเออเนาะพอถึงจุดที่แบบ ร้านค้ายอมรับเราแล้วว่าเรามาช่วยจริงๆนะเราเป็นกระบอกเสียงเขาได้เรามีแต่พลังบวกให้กันอะไรเงี้ยฮะ happy มาก
อย่างพอมีลูกเราแบ่งเวลาทำงานกันยังไง
ผมใช่ไหมครับ
ใช่
ให้ตู่เลี้ยงเป็นหลักครับให้คุณแม่เขาเลี้ยงเป็นหลัก
<laughs> คุณแม่รับจบ
ผม ถ้าเวลาถ่ายต่างจังหวัดไปจะออกจากบ้านประมาณตี
รับจบ
4แล้วก็กลับมาประมาณ3
ใช่
ทุ่มแล้ว3 ทุ่มมาก็จะช่วยเลี้ยงถึงเที่ยงคืนทุกวันพอเวลากลับมาบ้าน4 โมง 5 โมงยังจะ standby เลี้ยงลูกเลยช่วยเลี้ยงจนถึงเที่ยงคืนทุกวันแล้วก็ส่งลูกไปอยู่กับพี่เลี้ยง6 โมงเช้าลูกกลับมาหาเราใหม่ ก็จะอยู่ให้มากที่สุดครับแต่แม่เลี้ยงเป็นหลัก
อืม
ใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นไม่มีเวลานอนไม่ได้เพราะว่างานผมต้องออกข้างนอกเจอคนแล้วบางทีเจอแดดเจออะไรเดี๋ยวกลัวเป็นลม อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว
ตัวน้องเองก็เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับมีแต่รอยยิ้ม
หลายๆคนบอกว่าเลี้ยงง่ายแต่เราด้วยความเป็นพ่อแม่มือใหม่อะบางทีเราก็แรกๆก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนกันแต่ว่าพยาบาลเขาบอกว่าอย่างนี้เรียกว่าง่ายแล้ว
ใช่
อย่างนี้เรียกว่าง่ายมากแล้ว
แล้ว กว่าจะแยกเสียงออกว่าอันนี้ร้องไห้แบบเพราะว่าหิวนมนะอันนี้ท้องอืดนะ
หิว อ่า
อันนี้ยังหาท่านอนไม่ได้นะอันนี้แบบปิ๊พาไปเดินหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะมีวิธีการร้องที่ไม่เหมือนกัน
ใช่
แรกๆอ่ะเพื่อนก็จะสอนว่าเนี่ยต้องแยกเสียงบอกว่าฉันแยกไม่ได้ตอนที่เขาร้องก็คือร้องแบบสนั่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าแบบอ๋อร้องอย่างนี้คือแปลว่าแบบนี้ร้องอย่างนี้แปลว่าแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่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 
โอเคเนาะ
ขออนุญาตคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าแบบให้ภรรยาเป็นที่หนึ่งตอนนี้มีลูกแล้วภรรยาเป็นที่หนึ่งอยู่ไหม
เป็นที่หนึ่งครับ ลูกก็ลูกสิสู้เมียได้ไง
โอเคค่ะ
ให้มันรู้ซะบ้างให้มันรู้ซะบ้าง
ขออนุญาต
โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณครับไปเดี๋ยวมองกล้องครับ